ไอ้ลงเฟซไปคนอยู่แอฟริกาเขายังบอกว่า โอ้ อีกหน่อยก็ได้เงินแล้วเขาบอกงาม
ตัวนี้กี่ปีกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
1 ปี 5 เดือนค่ะ
1 ปี 5 เดือนเหมือนกัน
1 ปี 5 เดือน
ก่อนที่จะฉีดแมกมากับลาวาผสมยาฆ่าแมลงนี่เป็นยังไงบ้างตรงนี้เนี่ย
อ๋อ มันจะออกซีดๆค่ะใบมันจะไม่ค่อยเขียวเข้ม
อืม
ใบมันจะบาง
ใบบาง
ค่ะใบอันนี้ใบมันจะหนาหนาแล้วเขียวเข้ม
ครับ
เนี่ยมันกำลังแตกยอดออกมาเนี่ยเต็มเลย
ครับ
เนี่ยกำลังจะแตกยอดออกมา
ใบเหลืองไหมเมื่อก่อนนี่นะ
ยอดใหม่ เมื่อก่อนนี่ใบมันออกเหลือง
พอฉีดไปนานไหมกว่าเห็นใบใหม่ออกมาจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ๆก็ประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะ
เกือบ2 อาทิตย์
จ้ะอาทิตย์กว่า
จากเหลืองเริ่มเขียวขึ้น
เริ่มเขียวค่ะ
คือใช้แมกมาลาวาและบวกยาฆ่าแมลงเนี่ย
ค่ะ บวกยาฆ่าแมลงฆ่าเพลี้ย
ครับ
ค่ะ
แล้วหนอนเพลี้ยล่ะกวนไหมตรงนี้นี่
นี่ยังไงก็มันไม่เห็นมีเลยเนี่ย เนี่ยไม่มีสักตัวเลยเนี่ย
อืม
มันสวยจริงๆเลยนะ